สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำโมทีฟลายนี้กันนะคะทุกคน สำหรับไหมนะคะแอดมินใช้ไหม เอ่อ ใช้ไหมวีนัสเส้นยี่สิบนะคะทุกคนนี่ค่ะเส้นยี่สิบนะ แล้วเข็มนะแอดมินใช้เบอร์สี่นะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลนะคะ ก่อนอื่นเราขึ้นต้นโซ่สิบสองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เราก็ทำเป็นวงกลมนะคะ ก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำยี่สิบ ยี่สิบสี่หลักในช่องนี้นะคะทำ x ยี่สิบสี่หลัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง แล้วเราก็รูดหน่อยนะคะยี่สิบสองละ มันจะแน่นนะคะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่ นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตรงนี้ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้นะคะเราก็ทำสี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราทำ C เสร็จแล้วนะต่อไปเพื่อนๆทำโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ค่ะแล้วเพื่อนๆทำ F นะคะให้ได้ทุกหลักเลยนะคะมันจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่หลักนะคะ อันนี้เรานับเป็นสองแล้วนะคะเพราะว่า หลักแรกคือโซ่สามเรานับเป็นหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สาม แล้วก็เราก็ทำสี่ นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ แถวที่สาม เราจะขึ้นต้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเพื่อนๆได้สี่โซ่สี่แล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆพันหัวเข็มสองครั้ง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำในช่องถัดไป ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ทำโซ่สามขั้น อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง นี่ค่ะ แล้วก็ทำสองหลักติดกันนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ทำสองหลักติดกัน โดยการใช้โซ่สามขั้น อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง คู่อย่างนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปค่ะ มาค่ะ พอเราถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมโซ่สาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่สี่ อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำสี่ หลักที่หนึ่ง แล้วต่อไปก็ ทำสี่ช่องนี้ อย่างนี้นะคะ ให้มันอยู่อย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็โซ่สี่ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ทำให้ได้ทั้งหมดนะคะ จะรวมทั้งที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้ด้วยเป็นสามหลักแบบนี้ แล้วต่อไปโซ่สาม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็มาช่องเดิม แล้วก็ ทำทั้งหมดสามหลักอย่างนี้นะคะ สอง สาม นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็ ทำช่องนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็มาทำสามหลักในช่องนี้เลย อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่สามขั้น แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็สามก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้มันจะติดกันนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะช่องต่อไป นี่ค่ะ โซ่สามขั้น แล้วก็ดึงให้มันแน่นๆหน่อย สอง สามอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันจ้า พอเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะนับไปโซ่ที่สี่แล้วก็ทำ C ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆทำ C ไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง แล้วต่อไปก็ทำ C หลักที่สามก็จะได้แบบนี้นะคะให้มาอยู่ตรงกลางนะแล้วโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้ แล้วต่อไปโซ่ห้า แล้วก็ทำ X ในช่องเดิม นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ทำ X ในช่องนี้อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า แล้วก็ทำ X ก็จะได้แบบนี้อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็โซ่ห้า ทำแบบนี้จนครบทุกช่องเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ จะได้แบบนี้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปกันจ้า มาค่ะมาต่อกันนะคะนี่ค่ะเราถักมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครึ่งหนึ่งของห้านะคะแอดมินใช้โซ่สองอย่างนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็มาจิ้มตรงที่เราทำตรงนี้ไว้นะคะทำ X ตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ทำ A ทำ F นะคะอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเพื่อนๆทำ ทำ F ในช่องนี้ห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วต่อไปโซ่ขั้นสาม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะทำ ห้า F ในช่องนี้ ในช่องเดิมเนี่ยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ X ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้เลย ทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ทำ ห้า F ในช่องนี้ ช่องถัดไปเนี่ยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า โซ่ขั้นสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ในช่องเดียวกัน ห้า F สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็ทำ C เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดไหมเลย อย่างนี้ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้ววิธีเอ่อเก็บเส้นไหมไหมที่เราตัดก็เพื่อนๆก็จิ้มไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ พยายามซ่อนให้มันได้อย่างนี้ค่ะ ซ่อนไปเลย อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ อย่างนี้ค่ะ ก็ดึงให้แน่นๆนะคะ นี่ ไหมของเราก็จะจะเก็บเรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับวิธีรีดนะคะเพื่อนๆ พยายามใช้เตารีดที่มันเป็นไอน้ำนะคะทุกคน แล้วเวลารีดเราก็ต้อง รีดฝั่งที่เป็นข้างหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็พยายามหาผ้าขาวหรือผ้าอะไรก็ได้ค่ะ ผ้าขาวบางหรืออะไรก็ได้นะคะ วิธีนะคะ เทคนิคที่แอดมินใช้ประจำเลยนะคะ อันนี้สมมติอันนี้เป็นผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็วางทับเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็เอาเตารีดเรารีดไปนะคะ เนี่ยสมมติอันนี้เป็นเตารีด แล้วก็รีดเป็นไอน้ำจืดๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะทำให้ไหมของเราไม่เป็นไหม้นะคะ ไม่ไหม้นะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า จะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ พยายามจะหาดอกไม้ลายใหม่ๆ ลายสวยๆมาฝากนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ